สวัสดีครับพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้ตั้งคำถามใช้บัตรอสม.เป็นหลักฐานแสดงตนขอใช้สิทธิเลือกตั้งสส.ได้ไหม ก่อนอื่นต้อง เรียนพี่น้องอสม.แบบนี้นะครับว่าผมเองได้ตั้งโจทย์ ไว้ในเพจนะครับชื่อว่ากำลังใจอสม.จะให้ท่านดูนะครับ ก็คือ หน้าตาของเพจนี้นะ ซึ่งผมตั้งโจทย์ตั้งแต่ตอนเช้านะครับว่าเลือกตั้ง66ขอถามนักรบชุดเทา เนื่องจากได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกันเยอะมาก คำถาม บัตรอสม.ใช้เป็นหลักฐานแสดงตนในการใช้สิทธิเลือกตั้งสส.ได้หรือไม่ ถ้าคิดว่า ได้ก็พิมพ์1นะครับไม่ได้ก็พิมพ์2ไม่แน่ใจก็พิมพ์3ปรากฏว่า คำตอบที่ให้มานะครับมีทั้ง3ข้อ ท่านดูนะทั้ง1ทั้ง2นะครับ บางคนก็ไม่ยอมตอบ1ตอบ2ก็อธิบายเพิ่มเติมนะไม่น่าได้ควรใช้บัตรประชาชนนะครับ ก็หลากหลายพอสมควรไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมครับ3ก็เยอะนะครับ นี่คือที่มาของการ ต้องอัดคลิปมาอธิบายให้ท่านในวันนี้นะครับ ซึ่งปกติคนที่เป็นกรรมการประจำหน่วยหรือกปน.เนี่ย ท่านต้องมีความมั่นอกมั่นใจนะว่าสิ่งใดทำได้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ท่านดูเว็บไซต์ของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับ ท่านดูนะ หลักฐานแสดงตนขอใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ ตามที่กกต.ได้ประกาศกำหนด ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 และการเลือกตั้งล่วงหน้าก็คืออาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับจนถึง 17 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งต้องเตรียมหลักฐาน ในการแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิเลือกตั้งได้แก่ข้อ1นะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ตรงนี้เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ละนะครับ แต่ที่วงเล็บเนี่ยหลายคนก็ไม่รู้เขาบอกว่าถ้าเป็นบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย หมดอายุสามารถใช้แสดงตนได้นะครับ กกต.เขาบอกเฉพาะบัตรประชาชนนะ ถ้าหมดอายุก็แสดงตนได้ แต่ไม่รวมบัตรอื่นนะครับเพราะข้อ1ไม่เกี่ยวกับบัตรอื่นเห็นไหมครับ ทีนี้ข้อ 2 บอกว่าบัตรหรือหลักฐานอื่นของทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย และคือขาดไม่ได้นะ มีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรเช่น บัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐใบขับขี่หนังสือเดินทาง หรือว่าพาสปอร์ตเป็นต้นนะครับ และข้อ3เนี่ยเนื่องจากปัจจุบันนี้เขาต้องการเปิดโอกาสให้คนไปใช้สิทธิ์นะ เพราะสิทธิ์เลือกตั้งคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันจึงมีหลักฐานที่เรียกว่าหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐ ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยปัจจุบันนะครับก็มีอยู่ 3 แอปพลิเคชัน ก็คือแอปพลิเคชันไทยดีนะครับบัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์นะ อันนี้คือแอปพลิเคชันแรก ถ้าเขามาใช้สิทธิ์แล้วเขาเปิดแอปนี้นะครับไทยดี เขาก็ใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้นะครับ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือ DLT QR License ก็คือเป็นแอป ที่ใช้ดูใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่คือแอปที่2นะใช้ได้เหมือนกัน ส่วนแอปที่3คือแอปพลิเคชันบัตรคนพิการก็คือจะเป็นบัตรประจำตัวคนพิการอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีอยู่กกต.บอกว่าปัจจุบันมีแค่3แอปพลิเคชันนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกปน.เนี่ยถ้าเขาให้เปิดแอปมา1ใน3ของแอปที่ว่ามาเนี่ย ก็สามารถจะใช้แสดงตนนะครับในการใช้สิทธิ์ได้ ทีนี้จากคำถามเนี่ยก็บอกว่าใช้บัตรอสม.ได้ไหม บัตรอสม.เนี่ยจะอยู่ที่หัวข้อที่2เห็นไหมครับ บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ก็จะมีพี่น้องอสม.หลายคนที่ตอบคำถามมาในเพจกำลังใจอสม.ว่าเอ๊ะ คิดว่าคนจะใช้ข้อนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นบัตรข้าราชการทั่วไปที่ใช้แทนบัตรประชาชน ท่านคิดแบบนี้นะครับ แต่ท่านดูหัวข้อให้ดีนะครับว่าบัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐ เขาไม่ได้มุ่งหมายที่ตัวคนนะเขาบอกว่าบัตรหรือหลักฐานอื่นใดทางราชการที่ หรือหน่วยงานของรัฐเขาประสงค์ไปที่ตัวหน่วยงานผู้ออกบัตรนะครับ ที่เป็นราชการหรือเป็นหน่วยงานของรัฐหรือคืออย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหม ถ้าเป็นบัตรหรือหลักฐานอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นแต่เฉพาะบัตร ของราชการเนี่ยนี่คือ wording สำคัญนะครับ หรือหน่วยงานของรัฐก็ได้ก็หรือคืออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นสาระสำคัญคือที่มีรูปถ่ายนะครับ และ มีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตร แสดงว่านอกจากบัตรนั้นหรือหลักฐานอื่นใดนั้นจะเป็นของราชการ หรือเป็นของหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ยจะต้องมีรูปถ่ายนะครับและคือขาดไม่ได้นะ และมีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรตัวอย่างเช่น ก็คือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐหลายคนที่เขาแสดงบัตรเป็นข้าราชการ ท่านก็ให้เขาใช้สิทธิ์ได้ใช่ไหมครับแต่พอเป็นบัตรอสมบอกว่าเอ้าอสมไม่ใช่เป็นเจ้าที่ของรัฐ ใช้บัตรอสมไม่ได้ เขาไม่ได้บอกว่าที่ตัวบุคคลเขาบอกว่าหน่วยงานของรัฐหรือราชการออกให้ ถ้าคนจะไปใช้แทนต้องใช้เป็นข้าราชการทุกคนงั้นใบขับขี่ก็จบหมดเลยสิครับเพราะใบขับขี่คนขับขี่ไม่ได้เป็นข้าราชการนี่ใช่ไหมครับใบขับขี่ก็ใช้ได้เห็นไหมหนังสือเดินทางก็ได้ หนังสือเดินทางพาสปอร์ตก็ไม่ใช่บัตรแต่ก็เป็นหลักฐานอื่นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสาระสำคัญท่านพิจารณาแบบนี้นะหนึ่งคือท่านดู ผู้ออกบัตรต้องเป็นราชการหรือหน่วยงานของรัฐ นี่คือสาระสำคัญแรกต่อไปต้องดูรูปถ่ายบวกเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตร เพราะนั้นท่านต้องพิจารณาว่าบัตรอสม.ปัจจุบันเป็นสมาร์ทการ์ดนะครับ จะให้ท่านดูนะเนี่ยนะครับ สมาร์ทการ์ดไม่ได้ออกมาแบบลอยๆนะ เขามีประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องบัตรประจำตัวอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าเรียกว่าสมาร์ทการ์ดนะครับปี 2562 นะครับ ในสมาร์ทการ์ดเนี่ยเขาจะให้คำนิยามว่าธนาคารนะครับ หมายความว่าธนาคารที่ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขในการทำบัตร ปัจจุบันท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าก็คือธกส.ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นธนาคารธกส.ก็เป็นธนาคารที่ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข แต่บัตร การมีบัตรประจำตัวของอสม.แบบสมาร์ทการ์ดเป็นประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานของรัฐไหมครับ ท่านลองตอบคำถามสิ เป็นราชการไหมครับนะต่อไปนะ บัตรเนี่ยนะครับออกมาหน้าตาบัตรจะเป็นแบบนี้นะครับ บัตรมีอายุ5ปีนะนับแต่ออกบัตรนะครับ แนบท้ายประกาศฉบับนี้เวลาท่านจะไปขอใช้บัตรสมาร์ทการ์ดเขาจะมีหนังสือรับรองเห็นไหมครับการเป็นอสม.ซึ่งฉบับนี้นะครับท่านต้องให้ผู้รับรองซึ่งก็เป็นหัวหน้าสถานีอนามัยเนี่ยรับรองให้ท่านก็ไปยื่นกับธนาคารธกส.สาขาในพื้นที่ของท่านใช่ไหมครับ ทีนี้หน้าตาของบัตรจะเป็นแบบนี้นะครับบัตรประจำตัวอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าสมาร์ทการ์ด ซึ่งด้านมุมขวาเนี่ยที่เป็นว่างเปล่าก็จะเป็นรูปถ่ายของอสม.ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีชื่อมีเลข13หลักอยู่ด้านล่างของชื่อนะครับแล้วก็มีที่อยู่นะครับแล้วก็มีเลขของอสม.นะครับ นี่คือด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านดูนะกลับไปดู ที่กกต.บอกว่านะครับ บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของราชการหรือหน่วยงานของรัฐ เราต้องพิจารณาว่ากระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นราชการหรือเป็นหน่วยงานของรัฐไหม ถ้าเป็นก็ผ่านด่านแรกนะครับ แล้วกลับไปดูว่าในบัตรนั้นมีรูปถ่ายไหมนะครับ และมีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรหรือไม่ ถ้าครบทั้ง3องค์ประกอบเนี่ย มันก็สามารถจะใช้บัตรนี้แสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ถูกไหม ทีนี้ก็ทุกคนก็คงจะมีคำตอบในใจนะครับ หลายที่เนี่ยผมก็เห็นว่าคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะบางครั้งเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่หน้าเดิมใช่ไหมครับไม่ทราบว่าเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับ เวลาอบรมกปน.ให้ความใส่ใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่าลืมว่ากปน.นี่ต้องรับผิดและรับชอบนะ ถ้าเกิดมีการร้องเรียนถ้าเกิดมีการลองภูมิกันเกิดขึ้นในหน่วยเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ศึกษากฎหมายให้ดีแล้วไปตัดสิทธิ์เขาไม่ให้เขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมันจะเป็นประเด็นได้ ผมห่วงเพราะว่าผมเคยเจอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สำเนาบัตรประชาชน แล้วเซ็นสำเนาถูกต้องท่านเห็นไหมว่า สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไม่ได้ปรากฏ เป็นหลักฐานในการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะไม่มีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดง่ายๆที่ผมห่วงอีกเรื่องหนึ่งคือในข้อ2เนี่ยถ้าเป็นบัตร ของนักศึกษามหาลัยเนี่ยครับท่านดูให้ดีนะเพราะว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยบางหน่วยก็เป็นสถาบัน การศึกษาของราชการบางหน่วยก็เป็นหน่วยงานของรัฐแต่ว่ามีสถาบันหลายแห่งที่ เป็นสถาบันการศึกษาของภาคเอกชนก็มีท่านดูให้ละเอียดนะครับ มันต้องเป็นบัตรนักศึกษาของหน่วยงานราชการ ที่เป็นมหาลัยสังกัดของรัฐเท่านั้นแล้วก็ต้องมีรูปถ่ายและเลข13หลักท่านดูแบบนี้ให้ดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะตอบคำถามไปในตัวนะเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ตอบ ในเพจกำลังใจอสมนะครับ ก็เป็นการเฉลยข้อมูลไปในตัวนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ